สี่จังหวัดอีสานใต้ คือนครราชสีมา ชัยภูมิ บุรีรัมย์ และสุรินทร์ เรียกรวมกันว่านครชัยบุรินทร์ มีจุดเด่นด้วยศิลปะวัฒนธรรมอีสานมากมาย ถูกร้อยเรียงทุกเรื่องราวสู่นักท่องเที่ยวและนักช็อปอย่างง่าย ด้วยเทคโนโลยี สี่จุดศูนย์ มีแผนที่อัจฉริยะและแอปพลิเคชันนำเที่ยวที่สะดวก ง่ายต่อการเข้าถึง ผลงานของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน หนึ่งในโครงการเชื่อมโยงระหว่างการท่องเที่ยว ศิลปะวัฒนธรรมโบราณ ของโบราณยุคดึกดำบรรพ์ เส้นทางท่องเที่ยวที่พัฒนาขึ้นใหม่อย่างน่าสนใจ ดังตัวอย่างสินค้าชุมชนเครื่องปั้นด่านเกวียนของจังหวัดนครราชสีมา ที่ทำโดยชาวบ้านด่านเกวียน ถูกนำมาต่อยอดให้ทันสมัย ด้วยรูปแบบที่เล็กลง มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และโดยเฉพาะอย่างยิ่งตุ๊กตาหน้าเหมือน ศิลปะด่านเกวียนที่ประยุกต์เข้ากับใบหน้าของทุกคนได้
หรือจะทำให้ตุ๊กตานี้หน้าเหมือนเรา หรือเพื่อนที่เราจะให้วันเกิดเขา เราก็ถ่ายหน้าเอาหน้าเพื่อนส่งไป ร้านนี้สามารถทำสินค้าให้เป็นตุ๊กตาหน้าเหมือนล้อเลียน แต่เป็นหน้าของเพื่อนเราได้ ก็หมายความว่าเราเปลี่ยนจากการทำรอคนมาซื้อ อยากซื้อก็ซื้อตามใจผู้สร้าง กลายว่าเราสามารถสั่งซื้อตรงนี้แล้วก็ถ่ายหน้าเราส่งไป เขาจะปั้นหน้าเหมือนเราเป็นตุ๊กตาตัวนี้ครับ ตัวนี้ช่วยชุมชนสามารถเปลี่ยนราคาจาก สามร้อย บาทเดิมนะฮะ กลายว่าตอนนี้ขึ้นเป็น เก้าร้อย บาทแล้ว มันมีเอกลักษณ์นะฮะ ของขวัญวันแต่งงาน ของขวัญวันเกิดได้หมดเลยฮะ นั่นคือสามารถสั่งได้ เราจึงไม่ให้ด่านเกวียนนั้น เราสร้างสินค้ารอขาย แต่จะให้สั่งซื้อการตลาดนำการผลิตโดยช่องทางของออนไลน์
จากจุดเด่นในพื้นที่เมื่อรวมเข้ากับเทคโนโลยีและนวัตกรรม สินค้าท้องถิ่นก็สร้างมูลค่าเพิ่ม สร้างความมั่นคงและยั่งยืนจากสินค้าที่ขายได้ พร้อมผูกโยงเข้ากับการท่องเที่ยวนครชัยบุรินทร์ เรื่องของช้าง สัตว์สัญลักษณ์ ขนบธรรมเนียมประเพณีก็ถูกร้อยเรียง ให้นครแห่งนี้เป็นที่รู้จัก จากแอปพลิเคชันที่ทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานช่วยสร้างสรรค์ขึ้น
ตอนนี้การนำทางนั้นไม่ใช่ปัญหาแล้ว แต่กดดูแหล่งอื่นก็ทำให้นอกจากจะมาดูเรื่องของสนามมาดูกีฬาแล้วเนี่ย สามารถที่จะเลือกดูแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆที่อยู่ใกล้ๆกับโรงแรมกับจุดที่เขาพักได้ อันนี้ก็ช่วยให้การวิกฤตของการที่ว่ามัคคุเทศก์ไม่มีเพียงพอในการที่ โมโต จี พี แสนกว่าคนก็มามืดฟ้าเนี่ย กับการที่ไม่รู้จะพาใครจะเช่ารถที่ไหนครับ ตรงนี้จะสามารถทำได้ เราต้องการให้เอานวัตกรรมตรงนี้ไปช่วยทำให้อีสานเรากลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวอันดับต้นๆของโลกให้ได้
โลกเปลี่ยนไป เทคโนโลยีและสื่อมัลติมีเดียกลายเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ข้อมูลท้องถิ่นเข้าถึงได้ง่าย และในอนาคต สถาบันยังเตรียมอบรมความรู้ให้ประชาชนและปราชญ์ชาวบ้าน ให้ใช้โทรศัพท์มือถือ อุปกรณ์ใกล้ตัวในการสร้างสื่อ และนำเสนอเรื่องราวท้องถิ่นได้เอง ซึ่งจะเป็นจุดแข็ง และทำให้ชาวบ้านมีความรู้ โดยที่ทีมนักวิชาการและสถาบันความรู้ จะทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลระบบปรับสู่ความเป็นสากล ช่วยสร้างมาตรฐานขั้นสูง ให้เผยแพร่ได้ทั่วโลกต่อไป สินชัยพงษ์พาณิชย์ถ่ายภาพ พิชยาภักดิ์คล้ายมณี มองโลกมองเรา รายงาน